นั่งพิจารณาตัวเอง บอกเองว่ากายไม่ใช่ของเรา เหมือนจิตกับกายอยากแยกจากกันค่ะ แต่ยังไม่กล้าเข้าลึก
ต้องปล่อยนะอย่างนั้นนะถ้าเราพิจารณาอยู่เนี่ยมันจะมีสภาวะหนึ่งที่ถอนออกมาให้เราเห็นนะ ให้มันแยกออกมาเลยนะ พอแยกมาปุ๊บเราจะมาเห็นอยู่ข้างนอกนะ มันจะเห็นอยู่ข้างนอก พอไปเห็นข้างนอกปุ๊บมองไอ้ตัวข้างนอกก่อนนะ ให้มันเห็นข้างนอกก่อนพอมันเห็นข้างนอกก็ให้น้อยตัวข้างนอกเข้ามาข้างในอีกนะ ปล่อยเข้าไปนะ สมาธิในขั้นนี้มันอยู่ในขั้นของ จะลึกเข้าไปในตัวอุปจารสมาธิ ขั้นของนิมิตนะ นิมิตที่สามารถเห็นตัวเองนั่งอยู่ข้างนอกได้ ไม่ลึกนะไม่เลยตัวนั้นไม่เลยนิมิตตัวนี้เข้าไปถ้าเลยตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะเป็นรู้เอกตานะเลยตัวนี้เข้าไปปุ๊บก็จะหายเงียบเข้าไปนะ ถ้าหากว่าในขั้นตัวนี้เนี่ยปล่อยให้มัน ลึบเข้าให้มันวึบเข้าไปแล้วก็ จิตตัวนึงก็ถอนออกมาแล้วก็ดูว่ามันทำอะไรอยู่ หรือเรานั่งดูตัวเองไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวไม่ใช่ผีหรอก บางทีเราเห็นตัวเองบ่อยๆนะ ภาวนาอยู่กับลมเข้าลมออกนอนดูตัวเองภาวนา นอนสีหาสายญาตินี่แหละ นอนดูกัน <laughs> ภาวนาไอ้นี่ไอ้เราคนนี้ก็หายใจเข้าไอ้เราคนนั้นมันก็หายใจออกเห็นไหม ไม่ได้กลัวนะ หายใจเข้าคนนี้หายใจออกหายใจเข้าคนนี้ใจออก เหมือนกันบางทีก็เห็นไอ้เราคนนึงว่าทำมันนู้นอยู่ ทำนี้อยู่ทำนี้อยู่ ไอ้เราคนนึงบางทีก็มานั่งดูตัวเองแล้วแต่มันจะเห็นนะ แต่ปัญญานะ ตอนนั้นเราไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาที่จะรู้มัน ถึงแม้ว่าเราจะบอกไปก็ตามเนี่ยแต่พอเอาเข้าจริงๆท่านจะไม่รู้ ก็เพราะอะไรว่าเพราะว่าท่านไม่ได้ รู้จากเขาเรียกว่าจากการพิจารณาของตัวเองนะ ท่านจะต้องพิจารณาตัวเองว่าโอ้นี่ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราแบบนั้นนะถูกต้องแล้ว พอเอาเข้าจริงปุ๊บมันจะเห็นว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ของเรานั้นเนี่ยลองทำให้มันเปลี่ยนดูที่ว่ามันเป็นยังไงให้มันพังไปที่ให้มันเกิดขึ้นที่อย่างนั้นน่ะ มันจะมีความรู้ของเราเอง แล้วก็ไอ้นั้นมันทำยังไงทำยังไงอันนั้นก็ไม่ใช่ของเรา มันจะต้องซ้อมก่อนนะ นี่คือสำหรับผู้ที่มีปัญญาน้อยอย่างเรานะเราพูดนะ อย่างนั้นนะถูกต้องแล้วนะปล่อยให้มันเข้าไปนะ